ทำงานได้ยัง แล้วหนุ่มพาร์ทไทม์นั่นล่ะ
เขาตกใจไหมที่เธอบอกว่าแต่งงาน
ไม่นะ เขาดูไม่อะไรเลยอะ
ทำไมเขายังอ่อยอยู่เหรอ
ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าอยากจะแกล้งหรือว่าเขาชอบฉันจริงๆ ก่อนหน้านี้เขาซื้อยางมัดผมมา บอกจะมัดผมให้ฉัน
ฮะ นี่ นี่มันคุกคามนะ ไอเด็กนี่กล้าดียังไง
ไอ้โรคจิตฉันต้องสั่งสอนมาสักหน่อยแล้ว
จีโฮรอเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปหา
ว้าว
โอ้ <chuckles> ผมขอโทษนะครับ <chuckles> คุณบอกไม่รับวิปครีม ผมลืมจริงๆอะเดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับ
เออไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เป็นไรน้ำหนักฉันลดง่ายฉันโอเคค่ะขอบคุณนะคะฉันจะดื่มจนหยดสุดท้ายเลย
อ๋อ เอ่อนี่ของคุณครับ ชาลาเวนเดอร์ ระวังด้วยนะครับ มันร้อนน่ะ
<laughs>
ทานให้อร่อยนะครับ
นี่ ไหนว่าคุกคามไง ไหนว่าจะสั่งสอนไงอะ
เพื่อน นี่คือโอกาสที่เธอควรจะจดจำไปตลอดชีวิต
บ้าหรือไงเงียบไปเลยนะ
ฉันไม่แต่งงานดีกว่าไหม อยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนประสบการณ์ยังไม่พอ
เธอก็อีกคนเป็นอะไรกันไปเนี่ย
<laughs>
<gasps>